ญาติโยมเคยเป็นไหม โมโหจนหน้ามืดตามัว อยากจะตอบโต้ให้มันจบๆไป อาตมาเองก็เคยนะโยม อาจจะเจอเรื่องรถติด หงุดหงิดเจ้านาย หรือทะเลาะกับคนใกล้ตัว อารมณ์มันพาไป มีครั้งหนึ่ง อาตมาได้ฟังโยมยายท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนแกเป็นคนใจร้อนมาก ด่าลูกหลานเสียงดังลั่นบ้าน วันหนึ่งไปทำบุญที่วัด หลวงตาให้พรว่า สติเตอุทาธิ ปัญญาเตวัฒติ แปลว่า ขอให้สติเกิด ขอให้ปัญญาเจริญ โยมยายก็เลยลองเอามาพิจารณา เวลาโกรธก็จะนึกถึงคำนี้ เตือนตัวเองให้มีสติ สติคือความระลึกได้ ปัญญาคือความรอบรู้ เมื่อมีสติเราจะมองเห็นปัญหาตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่งด้วยอารมณ์ เมื่อมีปัญญาเราจะหาทางออกที่ดีที่สุดได้ ไม่ใช่แค่สะใจชั่วครู่ แต่ทุกข์ใจในภายหลัง ใจเย็นก่อนตัดสินใจ คิดให้รอบคอบ พิจารณาผลที่จะตามมา แล้วโยมจะพบว่าทางออกที่ดีที่สุดมักจะมาพร้อมกับสติและปัญญา ลองนำไปใช้ดูนะโยม แล้วชีวิตจะสงบเย็น วันนี้อาตมาขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดีนะ โยมอยากฟังเรื่องอะไร ลองบอกอาตมาได้เลยนะ